สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับเราก็จะพามาตะลอนทัวร์กันที่สนาม BB GUN นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นสนามที่เปิดใหม่นะครับผมเป็นสนามที่เพิ่งเปิดมาเลย แล้วบอกว่าเป็นสนามที่อยู่ในห้างและห้องแอร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันสนามณตรงนี้เลยนะครับผมไป สวัสดีครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อแอนดี้ครับ เป็น staff ของสนาม SpeedMil แล้วเป็น staff ของ Firefly อีกทีหนึ่งนะครับ
เอกลักษณ์สนามที่นี้เป็นยังไงบ้างครับผมเอกลักษณ์
เป็นแนว CQB ครับ
แนว CQB
ยิงกันใกล้ๆ ยิงกันสั้นๆ ไม่มี UDES
ไม่มียูเดส
ครับผม
ก็คือยิงกันแหละแหกค่าย
ใช่ครับ
ก็คือสนามเนี่ยค่อนข้างกว้างนะ
ก็ได้ระดับหนึ่งครับ
ได้ระดับหนึ่ง
แต่ถือว่าไม่มากแต่จุดเด่นคือมีแอร์
ไม่มาก มีแอร์เนี่ยครับบอกเลยว่าเป็นสนามที่ติดแอร์นะครับก็คือใครแบบร้อนๆมาเล่นที่นี่บอกได้คำเดียวว่ามียิงกันไปมีแอบหลับกันได้เพราะสนามมันเย็นมาก
ครับผม
เราอยู่กันที่ตรงไหนฮะ
ตรงนี้เป็น safe zone ครับ
safe zone เนาะ
ก็จะเป็นพื้นที่ มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้ผู้เล่นลูกค้ามาวางปืนเซตปืนแต่งตัวตรงนี้ครับ แล้วฝั่งข้างบนข้างหลังจะเห็นว่ามันมีชุดเช่าก็คือมันเป็นชุดป้องกัน
อ๋อมีชุดเช่าด้วยนะ ก็คือว่าอันนี้ก็จะเป็นชุดเช่า
ฝั่งเปิด ครับผม
ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีแบบใครอยากแบบใส่เสื้ออย่างนี้มาแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเราก็มีตัวนี้เช่าได้บริการได้
ใช่ครับเช่าให้บริการให้ครับ
ถือว่าจัดว่าแจ่มครับผม
ก็เราก็ส่งซักรีดส่งส่องแสง UV ทุกวันครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะมีเรื่องโควิดติดมา
ก็คือเอาง่ายว่าฆ่าเชื้อโรคกันแน่นอน 100%
ฆ่าเชื้อมาแน่นอนครับผมส่วนตามนี้มาคือเป็นส่วนที่ เช็ดปืน
จุด test ปืนเดี๋ยวเราขึ้นมาดูนะจุด
หลักครับผม
test ปืน
ก็จะเห็นว่าตรงนี้เรามีเซตเป้าไว้
test เป้าไว้กี่เมตรครับผม
เป้าแรกเป็น 15 เป้า2 30ตัวสุดท้าย 50 ครับ
15 30 ตรงสุดท้ายคือ 50 โอ้โหแล้วตรงทางด้านนี้คืออะไรครับเห็นมีเปิดไว้
ตรงนี้เป็นที่ชมครับ
ที่ชม
ไว้ถ้าผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมงานด้วยจะยืนชมฝั่งนี้ได้ครับเพราะว่า
อ๋อก็คือจะเห็นทั่วทุกมุมเดี๋ยวตากล้องก็มาดูหน่อยตากล้องก็คือเราจะเห็นกันหมดเลย
ใช่ครับจะเห็นแล้วก็จะ ใช่ครับ
อ๋อก็คือ
เห็นโซนเกมเล่นวิ่งกันยังไง บุกกันยังไง คือก่อนที่เราจะลงเนี่ยอาจจะมาดูแล้วก็แอบส่องว่าเฮ้ย ไปไหนจุดบุกไหนเล่นตรงไหนได้ แล้วจะสำหรับเหมาะกับที่ผู้ปกครองที่พาน้องๆมา
อ๋อพาบุตรหลานมาเล่น
เอาอะไรมาเล่นก็คุณพ่อคุณแม่ก็
ก็สามารถรับชมกันตรงนี้ได้เลย
ยืนดูมองตรงนี้ได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันในสนาม SpeedMil Arena กันแล้วนะครับโอเคซึ่งสนามตรงนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นไงบ้างฮะ
ก็กระชั้นชิดนิดนึงนะ
กระชั้นชิดนิดนึงเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเรียกผู้เชี่ยวชาญก็คือเป็นนายสนามที่นี่มาเลยดีกว่ากันเนาะโอเคเดี๋ยวขอเชิญพี่หน่องหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอแนะนำหน่อยครับผม
ครับผมพี่หน่องนะครับนายสนาม
ครับผม
SpeedMil Arena เรียงสิบครับผม
ว่าสนามที่นี่เนี่ยมันเล่นกันยังไงครับผม
ก็เราเป็นสนามแบบ PKV เนาะใกล้ๆยิงใกล้ๆยิงกันทุกระยะ
สนาม CQB ก็คือได้กันทุกระยะเลย
ครับผมใช่ได้กันทุกระยะเลย
ก็คือเราจะมีหอสไนทั้งสองจุด
มีออกข้างในเกิดสองจุดทั้งสองฝั่งเกิดทั้งสองฝั่งเหมือนกัน
เสือทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับรูปแบบการเล่นก็คือ
ครับผม อะไรวะ
มันแปลกๆเราก็มีเวลาตายเกิดให้นะครับ
เวลาจะเกิดให้กี่นาทีครับผม
3 นาทีครับ
เวลาจะเกิด3 นาทีนะครับสำหรับที่นี่
3 นาทีแรกก็คือโดนยิงกี่ครั้งก็เกิดได้ตลอด
ก็เกิดได้ตลอดก็คือ3 นาทีแรกโดนยิงกี่ครั้งเราก็เกิดได้กันตลอด
ใช่ครับก็โดนยิงแล้วก็มาแปะผนังแล้วก็ออกไปบวกต่อเลย
ครับ ออกไปบวกต่อเลย
นะครับหมดเวลาตายเกิดตามที่จะมีสัญญาณตรงกลางสนาม
ก็จะมีสัญญาณตรงกลางหอ
ใช่ครับกลางสนามว่าหมดเวลาตายเกิดแล้วนะครับโดนยิงแล้วก็กลับมารอที่จุดเกิดรอเล่นเกมต่อไป
อ๋อ
ใช่ครับเราเล่นไป1เกมจะมีสลับครั้ง
ก็คือเล่นเกมหนึ่งไปกลับก็คือสลับฝั่งกันได้
1 แมตช์ ไปกับ ใช่ครับ
โอเคครับเห็นได้ข่าวว่าที่เนี่ยจุดเด่นเขาเนี่ยก็คือเป็นโหมด Night Mode ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ Night Mode นี่เป็นยังไงครับช่วยอธิบายนะครับ
ทั้งหมดคือเราก็จะปิดไฟทั้งสนามเลย
ปิดไฟทั้งสนามเลย
ทั้งสนามเลยแต่
โอ้โห แล้วจะยิงกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็มีครับเรามีสัญญาณไฟอยู่ตรงกลาง
อ๋อมีสัญญาณไฟอยู่ตรงกลาง
ใช่เราต้องรอจังหวะไฟวิ่งผ่านวับวับเห็นเป้าคุณซับ
โอ
แต่
้
นั่นคือคนที่ไม่มีไฟฉาย
คนที่มีไฟฉาย
แต่คนที่มีไฟฉายหรือมีอุปกรณ์เสริมคุณก็เห็น
ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบ
ก็จะเห็น
แสดงว่าใครที่มี Night Vision นี่บอกได้คำเดียวว่ามาใช้กับที่นี่ได้
ได้ครับ
ไม่ได้ซื้อมาใช้ dummy เลยนะที่นี่ใช้งานได้เลยนะมี Night Mode ด้วยนี่เป็นไง
ได้
ถือว่าจัดว่าแจ่มครับผมซึ่งสนามที่นี่ ขนาดเท่าไหร่ครับผม
ประมาณอันนี้ยาวประมาณ50กว่าเมตร
50 เมตรนะครับยาว50 เมตร
ประมาณ 50 เกือบ60 เมตรครับ
เกือบ60
ครับกว้างประมาณเกือบ30
กว้างประมาณเกือบ30ก็ถือว่าเล่นกันได้มันๆสนุกๆครับสำหรับที่นี่นะครับผมพอจากสนามเรามีอะไรอีกไหมครับผม
ประมาณครับ แล้วก็มี shop อยู่
มี shop ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม
มี shop ใกล้ๆครับ
shop กันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ณตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้า Speed Mill Store กันแล้วนะครับผมซึ่ง Speed Mill Store เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ให้บริการอุปกรณ์ supply ต่างๆของสนาม SpeedMil Arena นะครับผมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อบอลซัมครับผมเป็นคนดูแล store ที่นี่ฮะ
Store ที่นี่เนี่ยคือเรามีอะไรบริการบ้างครับ
อ๋อที่นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่ รับแต่งปืน
รับแต่งปืน
ครับทุกระบบ
โดยช่างชั้นนำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะเป็นพี่โยกับพี่เอก
เป็นพี่โยดากับพี่เอกนะครับ
ใช่ เราก็จะแบ่งเป็นสองคนเลยสองสาย พี่โยก็จะไปทางไฟฟ้าพี่เอกไปทาง MTW HPA ทั่วไปครับพี่
ก็ถือว่าครบวงจร
ใช่ครับผม
แล้วมีอะไรสินค้าอะไรบริการเราบ้างครับตรงนี้
เราก็มีเลือกให้ตั้งแต่พวก scope ขึ้นไปเลย
โอบกล้องขึ้นไป
ใช่ตั้งแต่ราคาเริ่มที่แบบเราเริ่มเล่นกัน
เริ่มเล่นก็ไปยันถึงของ
ใช่
high grade
ใช่แล้วก็เป็นพวก red dot
red dot ไฟฉายก็มีให้บริการเหมือนกัน
แต่งทั่วไปฝั่งนู้นครับพี่
ของแต่งทั่วไปนะครับ
ท่อรีดเอยเรือน hop เอยที่มัน ทุกคนจะต้องแต่งอ่ะ
ก็คืออะไรว่าถ้าเราไม่พอใจเราก็หยิบจากที่นี่ไปให้นายช่างเปลี่ยนให้แล้วในทันที
ได้จ้า
สุดยอดนะผมเรียกว่าจัดว่าแจ่มนะครับก็คือไม่พอใจอะไรหยิบแต่งกันทันทีโอ้ถือว่าแจ่มนะครับ
ครับผม อยากได้แล้วก็หยิบสอยเลยฮะ
อยากได้ก็หยิบสอยเอาเลยเขาเรียกว่ากิเลสปัญหามันได้ด้วยเงิน
ตัดได้ใจซื้อ
ไม่ธรรมดา
โอ้โห
กระสุนไม่พอ
มีครับ
มีให้บริการอีก
ขายเรียบร้อยครับผม
ถ้าสมมติว่าผมคอแห้งอ่ะมีอะไรไหมคอแห้ง
ตอนนี้อ่ะพี่ก็มีตู้เต่าบินนะแล้วแต่
มีเตาบินบริการด้านนอก
ลูกค้าชอบใช่แล้วก็มีน้ำที่นี่ขาย
ตรงนี้ก็มีนะครับ
เป็นสปอนเซอร์เลยน้ำเปล่า เกล็ดตะเลดพวกนี้พี่
อ๋อโอเคถือ่ว่าครอบคลุมเรื่องของเครื่องดื่มแต่ถ้าเกิดเราหิวข้าวก็ต้องลงไปหากันข้างล่าง
ใช แต่ว่าเดี๋ยวนี้ พี่สั่งที่แคชเชียร์ได้เลย
แคชเชียร์ได้เลย
เดี๋ยวเขาจะโทรขึ้นมาส่งให้เลย
อ๋อก็ถือว่าเราหิวอะไรปุ๊บโทรที่แคชเชียร์แคชเชียร์จัดการให้หมดเลย
ใช่แล้ว ใช่ ใช่เลยครับ
ต้องบอกตรงๆนะครับว่าสนามที่นี่เนี่ยถือว่าใครไม่เคยมาต้องมาลองสักครั้งหนึ่งบอกได้คำเดียวว่าบริการครอบคลุม
ครับ
สุดๆนะครับ
มาครับมาครับมาครับมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลย โอ้โหว่า โดนแล้วโดนแล้วยกมือครับโดนแล้วยกมือนะครับ ระวังครับระวังนะครับ มาเลยจ้ามาเลยจ้า ไงโอ้โห ไกลๆขอที่ตัวนะครับไกลๆขอที่ตัวนะครับโอ้แรงครับโอ้โห ยกมือนะครับจะโดนแล้วยกมือนะครับเดี๋ยวไม่รู้ครับยังมีครับมีครับยังมีเวลาได้เกินอยู่ครับได้เกินยังมีอยู่ โอ้ เรียบร้อยครับจบเกมแล้วว่า แต่ได้ครับ
นั่นก็คือภาพบรรยากาศนะครับที่พวกเราได้ไปเล่นกันนะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากทางสนามนะครับผมฝากนะครับว่าสนามนี้อยู่ยังไงที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับ ได้ครับสนามตอนนี้เปิดที่ชั้น 4 ในห้างตึกเก่าของเซียครับ อยู่ชั้น 4 หัวรถขึ้นมาจากตึกใหม่ได้เลยครับ ถึงชั้น 4 ปุ๊บจอดตรง 4A เป๊ะเดินเข้ามาปุ๊บเข้าห้างเจอเลยครับ อยู่สนามอยู่ติดกับร้าน ก็ติดกับ อยู่หัวมุมเลยครับ
ก็คือว่าจอดรถชั้น4ปุ๊บเดินเข้ามาเจอได้เลยนะครับก็ต้องขอฝากทางเซียมากครับต้องขอบคุณมากครับที่ให้พวกเรามาได้มารีวิวนะครับ
อ่า ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมก็มาดูและสนุกไปกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม